นี่ค่ะพี่เพื่อนๆจ๋า นี่ต้น กุ้ยช่ายพี่ภานะคะ พี่ภาก็จะปลูกอย่างอื่นผสมไปด้วยนะคะ ก็จะมี ที่เพื่อนๆเห็นต้นเล็กๆเนี่ย ก็จะเป็น watercress นะคะ watercress ที่เขา ใส่ถุงเล็กๆขายนะคะ นี่ค่ะ ดูกระรอกมันมาขุด กระรอกนะคะ แล้วก็นี่นะคะ คือต้นผักเสี้ยนพี่ภานะคะ ต้นผักเสี้ยนฝรั่ง พี่ภาก็เอามาแค่พอได้ เอามาปลูกไว้แค่พอได้ทานนะคะ เพื่อนๆ แล้วมาปลูกใส่กระถางเอาไว้ ข้างนอกนะคะ เราอยากทานตอนไหนเราก็ทาน ไม่อยากทานก็ให้มันออกเป็นดอกแล้วเราก็ ขยายพันธุ์ไปอีก แต่ที่นี่เยอะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันน่าทานขนาดไหน เวลาเราดองใบมันจะเยอะกว่าผักเสี้ยนบ้านเราเยอะเลยนะคะ แล้วมันก็จะนุ่มนะคะ เวลาเราขยำแล้วมันจะอ่อนระทวยเลยค่ะ พี่ภาก็จะขยำแล้วก็จะบางทีก็จะใส่นี่ต้นนี้ใบนี้ไปด้วยนะคะ แต่ อย่าหั่นยาวนะคะ หั่นสั้น ๆนะคะ จะได้ไม่ติดนะคะ เวลาเราขยำ นะคะ แล้วก็ พามีผักไว้หลายอย่างค่ะ อันนี้ก็พี่ภาเอาต้นมะเดื่อมาเพาะอีกนะคะ ต้นมะเดื่อฝรั่ง นี่กระถางนี้ก็จะเป็นกระถาง สะระแหน่พี่ภานะคะ พันธุ์ไทยนะคะอันนี้ นี่ค่ะ นี่อีกกระถางนึงของพี่ภานะคะ เพื่อนๆดูสิคะ จากพี่ภาซื้อมาทานแล้วพี่ภาออกมาเอามาเหน็บเอาไว้นะคะ พี่ภาเอามาเหน็บนิดเดียวเองนะคะ แล้วเขาก็จะแตกดอกนี่ถ้าพี่ภาเด็ดออกไปเนี่ย พี่ภาเด็ดออกไปเพื่อนๆดูสิคะ เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขากำลังจะ โรยอยากจะงอกอุ้ยเอาฉันไปเสียบอีกที แต่พี่ภามีเยอะแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่ภาเอามาเสียบแค่ช่อเดียวนะคะ เอาแช่น้ำก่อนพอเขาแตกราก แล้วพี่ภาก็เอามาปลูก คิดว่าโอ้จะขึ้นไหมเนาะเอาไปปลูกลงน้ำ อันนึง แล้วก็มาปลูกบนบกอันนึง เพื่อนๆจ๋าบนบกดีกว่าค่ะ แล้วพี่ภามาใส่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สะอาดค่ะ เราไม่ต้องไปคิดมากเลยนะคะ นี่เริ่มจะมีแมลงลงนะคะพี่ภามองเห็นแมงตัวเขียวๆกระโดดต้องเด้งต้องเด้งนะคะ แต่รับรองได้ค่ะไม่มีสารเคมีนะคะ ปลูกทานเองเลยค่ะ แล้วมันสวยด้วยนะคะ มันเป็นเหมือนไม้ประดับเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หญ้าอื่นก็พยายามจะมาขึ้นด้วยนะคะพี่ภาก็จะดึงออก ไม่ให้เขาออกนะคะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมดึงออกมาก็มีต้น watercress ออกมา เขาจะแตกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยหรือยังนะคะ มีเพื่อนบอกพี่ภาว่าเอาไปแกงจืดได้นะคะ พี่ภาก็ยังไม่เคยลองสักทีนะคะ watercress เอาไปแกงจืดแทนตำลึงได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันหลังพี่ภาจะลองทำนะคะ แล้วมาตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็น นี่นะคะจะเป็นพวก ต้องโอนะคะ ที่พี่ภามีเอาไว้ตอนนี้เขาเพิ่งจะออกใหม่นะคะเขาเพิ่งจะแตกหลังจากหน้าหนาว เริ่มมีแดดมีอะไรเขาก็จะแตกออกมานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะพี่ภาปลูกครั้งเดียวพี่ภากินได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกกุ้ยช่ายพี่ภาเยอะมาก นะคะ เอาดอกไปผัดก็อร่อยนะคะนู่น ไม่ต้องปลูกเยอะหรอกค่ะกินคนเดียวนะคะกินยังไงก็ไม่ทันนะคะ ดูขนาดเขี่ยทิ้งยังไม่ยอมตายเลยไปงอกต่อตรงนู้นเพราะว่าพี่ภาทำที่กำลังเอาผักกาดลงนะคะแล้วก็ ที่เห็นต้นเล็กๆนั่นก็คือผักชีลาวเรานะคะ เอาไว้แกงอ่อมของพี่ภานะคะ ก็มี พี่ภาชอบ ทำเอาไว้นี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันใหญ่โตขึ้นมาอีกสักนิดนึงพี่ภาก็จะเอามาแต้มใน นี่นะคะในไอ้กล่องเล็กๆของพี่ภานี่นะคะ ไม่ได้กว้างเลยนะคะแต่ ปีนี้พี่ภาไม่ปลูก ลืม พี่ภาไม่ปลูกมันฝรั่งนะคะ ดูเพื่อนๆดูนะคะว่ามันสวยงามขนาดไหน นะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็นี่ที่เป็นแถวอยู่นี่ก็ ต้นใบต้องโอพี่ภานะคะส่วน ต้นนี้ พี่ภาจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือสะระแหน่ฝรั่งนะคะทานได้เหมือนกันนะคะ แต่เพื่อนๆดูสิคะต้นอวบมากเลยนะคะพี่ภามา เมื่อก่อนมี ไปเดินออกไปเดินนะคะไปเห็นหน้าบ้านเขาเขากำลังทำสวนอยู่แล้วก็กำลังขุดออกพี่ภาก็เอามาใบหนึ่งขอเขานะคะไม่ได้ขโม เขาก็บอกเอาไปปลูกเถอะมันปลูกง่ายเอาไปปลูกเลยพี่ภาก็หยุดคุยกับเขานะคะถามว่าถ้าฉันไปใส่กระถางบอกไม่ต้องใส่กระถางแต่ไปปลูกไว้เลยเธอไม่ต้องไปสนใจมันขึ้นง่ายเพื่อนๆดูสิคะจริงอย่างเขาว่าเลยค่ะ นี่นะคะ สะระแหน่ฝรั่งค่ะหอมเหมือนกันค่ะ แต่หอมสู้ของไทยเราไม่ได้นะคะ อุ้ยแต่หอมมากเลย หิวขนมจีนเลย ค่ะ พี่ฟ้าก็จะปลูกตรงนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะดอกไม้กำลังเริ่มแล้วนะคะนี่เป็นดอกสวยมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะสีม่วงนะคะ ส่วนอันนี้พี่ภาจะชอบใบมากกว่าดอก สวยมากเลยค่ะ สมัยเป็นเด็กๆคล้ายๆใบอะไรนะที่เอาไปใส่ในสมุด แล้วก็ให้มันงอกนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆเดินดู สวนใบหญ้าใบไม้กับพี่ภาไปนะคะเนี่ย เพื่อนๆดูสิคะดูตัวอะไร เพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะนี่แสดงว่าอากาศดีแล้วนะคะ น้อง Lady Bird ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ต้นนี้ ตัวสองตัวนี้กำลังพอดรักกันอยู่เลยเนี่ย ไม่อยากจะทำให้เขากลัวนะคะ เดี๋ยวจะบาดนะคะดู แสดงว่า อากาศเริ่มดีขึ้นนะคะน้อง Lady Bird ออกมาแล้วนะคะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเยอะเลยเยอะ นู่นก็อีกสองตัวนะคะ พี่ภามองเห็นในกล้องแต่ตัวจริงค่ะพี่ภามองไม่เห็นนั่นน่ะ พี่ภามองเห็นในกล้อง เยอะเลยค่ะอยู่กับต้นอันนี้ดอกกุหลาบพี่ภาอันนี้จะต้นนี้จะเป็นดอกเล็กนะคะ เป็นดอกเล็กๆนะคะ ดูธรรมชาติกับพี่ภานะคะ พี่ภามองเห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง น้องนิกกี้เห็นหรือยังเนาะว่า Lady Bird เริ่มออกแล้วน้องชอบค่ะน้อง นี่นี่นี่ตัวนี้กำลังขึ้นมาตรงปลายไม้พอดีเลย อยากจะออกกล้องด้วยเห็นไหมคะ ตัวนี้อยากจะออกกล้องด้วย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เอาตกนะตัวนี้อุ้ยปุ่มเยอะจังเลยตัวนี้ สวยมาก เลยค่ะนี่ตัวเมียนะคะ เดินหาคู่นะคะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ พี่พามองเห็นแล้วนะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ยังเดินหาคู่ไม่เจอนะคะ เดินขึ้นเดินลงนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เฮ้อหาสาวไม่เจอ เอา โอเคนะ โอเคนะคะ เพื่อนๆจ๋า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ